กินอาหารที่มีธาตุเหล็ก ป้องกันการเกิดภาวะซีดหรือโลหิตจางค่ะ เริ่มจากกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ และเน้นอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง มีดังนี้ค่ะ เนื้อสัตว์ เนื้อแดงต่างๆ เช่น เนื้อวัว เนื้อหมู เป็นต้นค่ะ เลือด ตับ เครื่องในจากสัตว์ เป็นต้นค่ะ อาหารทะเล เช่น หอยแครง หอยแมลงภู่ กุ้ง ปลาทูน่า เป็นต้นค่ะ ไข่แดง เด็กวัยเรียนและผู้ที่ไม่มีปัญหาสุขภาพ ควรกินไข่วันละ1ฟองเป็นประจำ เพื่อไม่ให้ขาดธาตุเหล็กค่ะ ผักใบเขียว ในผักใบเขียวหลายๆชนิด มีธาตุเหล็กสูง เช่น ผักโขม คะน้า ตำลึง เป็นต้นค่ะ พร้อมกับกินร่วมกับผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น พริกหวาน ส้มมะละกอ สับปะรด ฝรั่ง สตรอเบอรี่ ลิ้นจี่ เงาะ เป็นต้นค่ะ จะช่วยให้การดูดซึมธาตุเหล็กได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ไม่ควรกินอาหารพร้อมกับนมวัว มีแคลเซียมในนม และนมถั่วเหลือง มีไฟเตตในนมถั่วเหลือง จะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กลดลงค่ะ สุดท้ายนี้การกินอาหารเพียงอย่างเดียว ไม่ช่วยรักษาโรคโลหิตจางได้ หากมีภาวะซีดหรือสงสัยว่าเป็นโรคโลหิตจาง จากการขาดธาตุเหล็ก อย่าปล่อยไว้จนอาการรุนแรง ควรไปพบแพทย์ค่ะ